ทักทายจากสวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง บรรยากาศดีดียามมื้อแลงมื้อนี้ 2 ทุ่มแล้วพี่น้องจ๊ะ 2 ทุ่มก็ยังบ่ทันมืดคือเก่าเนาะ บรรยากาศดีๆอยู่ค่ะ มื้อนี้เฮาก็มากินข้าวอยู่ท่าเรือเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าจ้า สวยงามพี่น้องจ้า บรรยากาศก็ได้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดอีกมื้อหนึ่งที่มาดามแจ๋วพาพี่น้องมาย่างเนาะค่ะ มาย่างริมทะเลสาบหาข้าวกินพี่น้อง เป็นวันหยุดสบายๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสวนหย่อมเพิ่นก็งามงามพี่น้อง ร้านค้าร้านขายเนาะค่ะ ริมถนนพี่น้อง เสียงดังแหน่จักหน่อย เบิ่งดอกไม้พี่น้อง ริมทะเลสาบ ดอกไม้งามงาม วิวก็สวยงามอีหลีค่ะ บรรยากาศก็โรแมนติกอีหลีพี่น้อง เบิ่งฝั่งพุ้นค่ะ ผู้ใดมีแฟนก็พาแฟนออกมาย่างคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่มีแฟนก็ย่างผู้เดียว เบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ้า สวยงามค่ะ น้ำก็ใสคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้มันยามค่ำเนาะ ตอน 2 ทุ่มบ่มีแดด มันก็เลยเฮ็ดให้บ่เห็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เสียงรถก็ดังแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเป็นข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะ สวยงามค่ะ บรรยากาศดีฮ้ายพี่น้อง
อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศริมทะเลสาบลักเลมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเป็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่อีกแห่งหนึ่งของเมืองประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มาดามแจ๋วก็มาอยู่ริมแม่น้ำเมืองยงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ่ไกลจากบ้านค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหม่องจอดเรือ แล้วเราก็สิย่างไปกินข้าวร้านอาหารริมทะเลสาบเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงตอน 2 ทุ่ม ฟ้าก็บ่ทันได้มืด บรรยากาศดีพี่น้อง หน้าร้อนนี่ต่างประเทศก็มีประมาณจัก 3-4 เดือนเนาะ เป็นช่วงที่ร้อนแล้วก็ตะเว็นตกดินช้าพี่น้องค่ะ บรรยากาศก็สวยงามแบบนี้ล่ะพี่น้อง 2 ทุ่มแล้วก็บ่ทันได้มืดเนาะ เอามาเบิ่งบรรยากาศตอนเฮากินข้าวกันพี่น้องจ้า ร้านอาหารริมทะเลสาบจ้ะ
มาพี่น้องกินหอยกับผู้บ่าว ผู้บ่าวแนมน่ะ แนมกล้องแหน่ <laughs> ผู้บ่าวบ่กล้าแนมกล้องพี่น้อง ผู้บ่าวอยากอายกล้อง มากินหอยนำกันเด้อ แซ่บๆค่ะ
ค่ะพี่น้องจ๋า เฮาก็ใช้เวลากินข้าวประมาณ 45 นาทีเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงที่เฮาไปโต๊ะมันเต็มเบิดแล้ว มันมีโต๊ะหนึ่งที่ว่างอยู่ แล้วเขาเจ้าบอกว่ามันมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งว่าซั่นว่า ถ้าพวกเจ้ากินภายในชั่วโมงหนึ่งได้ก็รับว่าซั่นว่า มาดามแจ๋วก็พากันฟ้าวกินพี่น้องจ๋า 45 นาทีในการกินเนาะ ฟ้าวอย่างเร่งอย่างคักพี่น้องจ๋า ขนาดนี่ล่ะพี่น้องอยู่เมืองนอกก็ได้ เวลากินก็ยังรีบกันเร่งเนาะ ก็ดีคือกันพี่น้อง เฮาก็สิได้กลับบ้านเร็วเนาะ เพราะว่าเฮาก็ไปแว้นเบิดมื้อเบิดเว็นเมื่อยค่ะพี่น้องจ๋า เป็นบรรยากาศสองข้างทาง ทางกลับบ้านมาดามแจ๋วเนาะค่ะ ขับไปอีกแป๊บหนึ่งก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้องจ๋า ค่ะ มื้อนี้มาดามแจ๋วก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝากคลิปไว้แหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดมักกะกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ มาฮอดบ้านเรียบร้อยปลอดภัยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ